สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนบทที่ 2 นะครับ วิชาการเขียนโปรแกรมบนมาตรฐานเปิดบทที่ 2 เรื่องขั้นตอนการแก้ไขปัญหาและองค์ประกอบของภาษา Java นะครับ สำหรับหลักสูตรนักเรียนปวช ปีที่ 3 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีพัฒน์อนุบริหารสอนโดยอาจารย์กฤติเมธโอพังนะครับ โอเคให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่ 18 นะครับ ในบทนี้เนี่ยเราจะเรียนเรื่องของอัลกอริทึมนะครับแล้วก็วิธีการในการใช้งานโปรแกรมภาษา Java เบื้องต้นอัลกอริทึมก็ แปลว่าขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาเป็นการจัดลำดับแล้วก็ขั้นตอนนะวิธีการที่ มีการแบ่งเป็นขั้นตอนย่อยๆแล้วก็มีการทำงานที่แน่นอนเมื่อเราเอาอัลกอริทึมไปใช้งานก็จะแก้ไขปัญหาได้โดยการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้วิธีการในการเขียนอัลกอริทึมมีรูปแบบง่ายๆก็คือมีการเขียนจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดเขียนด้วยคำสั้นๆจะใช้เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ต้องมีการเขียนเริ่มต้นอันสุดท้ายก็สิ้นสุดมีการใช้หมายเลข 1 2 3 เพื่อเป็นการระบุถึงขั้นตอนหรือลำดับการทำงานนะครับของ โปรแกรมหรือวิธีการในการแก้ไขปัญหานั้นๆจะมีกี่ขั้นตอนก็ได้แต่ในแต่ละบรรทัดควรจะเขียนเป็นความหมายเพียงแค่ความหมายเดียวหรือคำสั่งเพียงแค่คำสั่งเดียวนะครับ โอเคเรามาดูตัวอย่างการเขียนอัลกอริทึมเพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายนะครับ ก็คือเราจะเขียนขั้นตอนอัลกอริทึมการ ต้มไข่นะครับ อันดับแรกหมายเลข1ก็คือเริ่มต้น 2 ต้มน้ำให้เดือด 3 ใส่ไข่ 4 รอ 10 นาที 5 ดับไฟหรือปิดเตา 6 บอกไข่ แล้วก็ 7 สิ้นสุด นักเรียนคิดว่าการเขียนอัลกอริทึม การต้มไข่ ตามตัวอย่างบนกระดานเนี่ยนักเรียนคิดว่าขั้นตอนไหน ควรมีขั้นตอนอะไรแทรกเข้าไปบ้าง สิ่งที่เราจะมองเห็นได้ง่ายที่สุดก็คือ มีการ ดับไฟหรือปิดเตาแต่ไม่มีการ เปิดเตาหรือ เปิดไฟเลยนะครับตรงนี้ก็ต้องมี เปิดไฟหรือ เปิด เตา อะไรครับ ใส่ไข่ก็ไม่ระบุว่าใส่จำนวนเท่าไหร่ ขาดจำนวน อะไรอีก ต้มน้ำ ใช้น้ำเท่าไหร่ครับ ก็ไม่บอก ใช้ 1 ลิตร 2 ลิตร 3 ลิตร 5 ลิตร หรือเท่าไหร่ก็ไม่บอก ไม่มีการระบุปริมาณ ดังนั้นในการเขียนอัลกอริทึมเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะดูว่ามันง่าย มันดูว่ามันใช้ตัวอักษรสั้นๆนะระบุการทำงานหรือขั้นตอนการทำงานเนี่ย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเขียนเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องระบุ ข้อมูลเชิงปริมาณลงไปด้วยนะครับ ตัวอย่างที่นักเรียนเห็นข้อดีก็คือเช่นการรอ เราก็ต้องระบุว่ารอกี่นาที 5 นาที 10 นาที 15 นาที 1 ชั่วโมง ก็ต้องระบุเวลานะครับ เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว โปรแกรมคอมพิวเตอร์มันก็จะรอไปเรื่อยๆ รอโดยไม่มีการสิ้นสุดนะครับ ดังนั้นการเขียนอัลกอริทึมก็ควรที่จะระมัดระวังในการเขียนลำดับขั้นตอนด้วยนะครับ อันนี้สมมุติว่าใช้ได้แล้ว เราก็ วิธีการวิเคราะห์หรือการมุมมองในฐานะที่เป็น อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก็ต้องมองสิ่งเหล่านี้ในรูปแบบของ input process output นะครับ ต้มน้ำเดือดก็ process ใส่ไข่ input รอก็ process ปิดไฟดับไฟก็ process ปอกไข่ก็ process ไข่ต้มสุกเสร็จแล้วก็ output นี่คือการมองในรูปแบบของ input process output นะครับ การบ้าน มี 3 ข้อนะครับ ให้นักเรียนเขียนอัลกอริทึมขั้นตอนการ หาอัตราการผ่อนชำระค่างวดโทรศัพท์ iPhone 12 ผ่อนแบบรายเดือน มีตัวอย่างในหนังสือนะ 2. ให้เราเขียนขั้นตอนอัลกอริทึมการโอนเงิน 1,500 บาทผ่านตู้ ATM จากธนาคารกรุงไทยไปยังธนาคารกสิกร เขียนเป็นขั้นตอนอัลกอริทึม ละเอียดที่สุดเท่าที่นักเรียนจะทำได้นะครับ ข้อที่ 3 ให้นักเรียนเขียนอัลกอริทึมการดาวน์โหลดแอป LINE จากโทรศัพท์มือถือ Android เขียนเป็นขั้นตอนสั้นๆ กระชับ ง่ายๆ และละเอียดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ลงในสมุดมีทั้งหมด 3 ข้อนะครับ 10 คะแนน โอเค อันนั้นทำเป็นการบ้านนะครับ ทีนี้เรามาดูเนื้อหา <coughs> เรื่องต่อไปนะครับ ในหนังสือหน้าที่ 20 เรื่องของเทคนิคการเขียนอัลกอริทึม นะว่าอัลกอริทึมก็มันเป็นขั้นตอนมายาลำดับการทำงานในการแก้ปัญหาของระบบงานเป็นรายข้อ เพื่อแสดงให้เห็นถึงขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจน และเพื่อใช้ในการทดสอบการทำงานของอัลกอริทึมด้วยนะครับ ทีนี้ในภาษา Java เนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติในการทำงานพื้นฐานด้านคอมพิวเตอร์นะอยู่ 5 คุณสมบัติ คือคุณสมบัติด้านความจำ การคำนวณ การเปรียบเทียบเชิงตรรกะ การแสดงค่าข้อมูล แล้วก็การจัดลำดับการทำงาน นี่คือ คุณสมบัติพื้นฐานในการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ในหน้าที่ 21 นะครับ ทีนี้ในเรื่องของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ภาษา Java เนี่ยมันจะมีหลักการพื้นฐาน อะไรบ้าง โครงสร้างพื้นฐานที่ภาษา Java ต้องมีก็คือคลาส คุณสมบัติ แล้วก็ method หรือ method ก็ได้นะครับ ดูตัวอย่างนะ อันดับแรก เหมือนเราเกิดขึ้นมาเราก็ต้อง ให้พ่อแม่ตั้งชื่อถูกไหมครับ ภาษา Java ก็เหมือนกัน เราเป็นคนสร้าง ภาษาเราก็ต้องกำหนดหรือตั้งชื่อ เราเรียกว่าชื่อ class ในที่นี้ก็คือ hello world เป็นชื่อ class ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า class name อันที่สองก็คือ attribute หรือคุณสมบัติของ class ที่เราสร้าง นะ ก็เหมือนเราก็ระบุว่าเราเป็นอยากได้ลูกเพศชายหรือเพศหญิง มีหน้าตาเป็นยังไงผิวพรรณผมหน้าตา สีตา สีผมสีผิวเล็บผิวหนัง กรุ๊ปเลือดนะสมมุติว่าเปรียบเทียบกันในชีวิตจริง ส่วนในภาษา Java ก็เหมือนกันครับ ก็ต้องระบุว่าเป็นคุณสมบัติอะไร มีคุณสมบัติอะไรบ้าง method ภายในคือความสามารถของมันว่ามันทำอะไรได้บ้าง เดิน วิ่ง นอน กิน นั่ง นะเราเรียกว่า method นะดังนั้นคุณสมบัติหรือองค์ประกอบพื้นฐานที่ภาษา Java จะเกิดขึ้นหรือนำไปใช้งานได้เนี่ยต้องมีอยู่ 3 ส่วน เสมอ นะครับขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปไม่ได้ ต่อไปครับรูปแบบในการเขียนภาษา Java พื้นฐาน สิ่งที่เราต้องคำนึงมีอยู่ 2 สิ่งคู่กันก็คือ syntax กับ semantic syntax กับ semantic syntax อาจารย์ให้เราจินตนาการย้อนกลับไปตอนเราเรียนภาษาอังกฤษตอนแรก ภาษาอังกฤษก็ต้องมีการ เขียนเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษต่อกัน มีประธานกริยากรรม ตัวอักษรตัวแรกต้องขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ จบด้วยประโยค คำถามก็ต้องมีเครื่องหมายคำถามจบ ถ้าหากเป็นประโยคบอกเล่าก็ต้องมีเครื่องหมายจุด ปิดท้ายเสมอ เราเรียกว่ารูปแบบของภาษาอังกฤษหรือ syntax ภาษาไทยเราเรียกรูปแบบแบบนั้นว่าหลักไวยากรณ์หรือ syntax ภาษา C หรือภาษา Java COBOL ภาษา VB ทุกๆภาษาก็จะมีรูปแบบในการเขียนลำดับการทำงานหรือองค์ประกอบที่ ไม่เหมือนกันนะเราเรียกว่า syntax หรือหลักไวยากรณ์ภาษา อันที่สองครับที่ต้องคู่กันเราเรียกว่า semantic semantic ก็คือความหมายของสิ่งที่สร้างขึ้นหรือเขียนขึ้นตามรูปแบบของภาษานั้น ให้สื่อความหมายนะเรียกว่า semantic นะครับ เช่นเขียนคำสั่งเพื่อให้หุ่นยนต์เลี้ยวซ้าย นะด้วยภาษา C เมื่อเรา execute ไฟล์แล้ว เอาไฟล์ไปรันนะตามคำสั่งหุ่นยนต์หรืออุปกรณ์นั้นก็ต้องเลี้ยวซ้ายตามรูปแบบหรือตามคำสั่ง นะเมื่อหุ่นยนต์หรืออุปกรณ์นั้นเลี้ยวซ้ายได้ เราเรียกว่าอุปกรณ์นั้นทำตาม semantic ที่เราสร้างขึ้น ถูกต้องนะครับเราเรียกว่าวิธีการเขียนภาษานะครับ syntax กับ semantic ต้องคู่กันนะ ต่อไปรูปแบบในการประกาศ class นะ class นะมีรูปแบบดังต่อไปนี้ในหนังสือเปิดตามหน้า 25 มันจะมีรูปแบบอยู่แบบนี้ครับ สิ่งที่ให้เราสังเกตก็คือมันจะมีเครื่องหมายปีกาเปิดกับปีกาปิดเพื่อระบุอาณาเขตหรือพื้นที่ที่ใช้ในการทำงาน นะ โอเค class รูปแบบ class ก็ต้องมีคำว่า class ด้วยนะดูคำอธิบาย modifier คือตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะมีคำอธิบายด้านล่างนะ modifier ก็คือแทนด้วยคำว่า public default private protected นักเรียนจำง่ายๆว่าเราต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับ มีอยู่4แบบนะ เราจะใช้คำว่า public ใช้คำว่า default private protect ขึ้นอยู่กับลักษณะหรือวิธีการในการนำคลาสนั้นไปใช้งาน เช่น ถ้าหากคลาสนั้นสามารถเปิดให้ คลาสอื่น หรือฟังก์ชันอื่น โปรแกรม ในหน่วยอื่นเนี่ยดึงไฟล์โอนย้ายไฟล์ ได้อย่างอิสระหรือเป็นสาธารณะ เราต้องประกาศไฟล์นี้เป็นคลาสนี้เป็นแบบ Public Default private protect ไอ้ private protect ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นไฟล์ที่ไฟล์ส่วนตัวไฟล์ที่มีการป้องกัน อันนี้ก็ต้องเป็นไฟล์ที่เป็นคลาสไม่ใช่ไฟล์นะครับ เป็นคลาสที่ต้องนำไปใช้กับข้อมูลที่มีความสำคัญ เช่น รหัสผ่าน เลขบัตรเครดิต ข้อมูลที่ใช้ระบุตัวตนนะต่อไปครับ ต่อไปก็คือคำว่า data member data member ก็คือตัวนี้ data member data member ก็คือ attribute หรือ property หรือ data variable ที่เราต้องระบุเข้าไปนะเป็นการระบุคุณสมบัตินะให้กับคลาสนั้น ต่อไปครับ method member ตัวนี้ method member method member ก็คือ method หรือ procedure หรือ operation นะที่ใช้ควบคุมการทำงานหรือระบุหน้าที่หรือระบุลักษณะการปฏิบัติงาน หรือกระบวนการในการทำงานนะว่าทำอะไรเช่นบวกลบคูณหารนะทำหน้าที่ในการแปลค่าลบค่าเพิ่มค่าหรือทำหน้าที่อื่นๆ ตามที่คนเขียนโปรแกรมต้องการนะครับ ต่อไปก็คือสัญลักษณ์ที่ใช้ถ้าหากเป็นเครื่องหมายก้ามปู เครื่องหมายตัวนี้เรียกว่าเครื่องหมายก้ามปูนะครับ อันนี้หมายถึงจะระบุหรือไม่ระบุก็ได้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เช่นอันตัวนี้เครื่องหมายนี้ หมายความว่าตัว modifier ตัวนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ต่อไปสัญลักษณ์ที่เป็นรูปมากกว่าน้อยกว่านะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้เครื่องหมายนี้มากกว่าน้อยกว่า หมายถึงว่า สัญลักษณ์นี้หมายถึงต้องระบุข้อมูลลงไปนะก็คือตัวนี้กับตัวนี้เห็นไหมครับ ต้องระบุเข้าไปห้ามเว้นว่างนะตัวนี้ก็เหมือนกันห้ามเว้นว่างนะต้องระบุไม่งั้นเกิดปัญหาที่เรียกว่า syntax error หรือการข้อผิดพลาดจากหลักไวยากรณ์นะต่อไปครับ การระบุชื่อนะหรือกฎเกณฑ์ในการตั้งชื่อหรือ modifier นะครับ เราเรียนมาแล้วในวิชาพื้นฐานการเขียนโปรแกรม ทีนี้เรามาทบทวนในภาษา Java เพิ่มเติมในการตั้งชื่อภาษา Java อนุญาตให้ใช้ขีดล่างหรือ underscore และเครื่องหมาย dollar sign เท่านั้นที่เป็นสัญลักษณ์พิเศษหรือสัญลักษณ์เพิ่มเติมนะนอกนั้นใช้ไม่ได้นะครับ ยกตัวอย่าง this is the sample class Java นะ เว้นวรรคเหล่านี้ใช้ได้ สัญลักษณ์ dollar sign ใช้ได้ ขีดล่างใช้ได้นะครับ ส่วนสัญลักษณ์ที่ไม่อนุญาตนะไม่มีสัญลักษณ์พิเศษอื่นๆ เช่น สัญลักษณ์ at sign sharp เปอร์เซ็นต์เครื่องหมายยกกำลัง and ดอกจัน y space ก็คือช่องว่าง ห้ามนะ space ก็คือช่องว่างนะครับ ห้ามการตั้งชื่อ ห้ามเว้นว่างมีเพิ่มเติมอธิบายตัวอย่างในหน้า 26 กับหน้า 27 นะครับ นักเรียนเปิดดูตามได้นะ และสิ่งที่สำคัญก็คือเหมือนวิชาหลักการเขียนโปรแกรมว่า ห้ามตั้งชื่อตรงกับคำสงวน คำสงวนก็คือคำที่ห้ามนำมาใช้สงวนเอาไว้นะครับ กับโปรแกรมเท่านั้นห้ามนำมาตั้งเป็นชื่อ เพราะว่ามันมีอยู่แล้วมันใช้พิเศษหรือมีฟังก์ชันที่ต้องใช้อยู่แล้ว ห้ามเอามาใช้มันจะเกิดการสับสนได้นะครับ ห้ามตั้งชื่อ เช่นคำว่า abstract boolean break byte case cash char class const continue default do double else extend false final finally float for go to if implement import เป็นต้นนะครับ ทั้งหมดอยู่ในหนังสือหน้า 27 พวกนี้ห้ามนำมาตั้งเป็นชื่อนะครับ โอเค การบ้านอีกข้อหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 58 นะทำเฉพาะตอนที่ 2 ให้นักเรียนจับคู่ความสัมพันธ์ ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ โอเค วันนี้ไว้แค่นี้ เจอกันในคาบหน้า สวัสดีครับ